ดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า มื้อนี้บ่ <laughs> มาอบรมจ้า มาอบรมอยู่อนามัย เบิ่งบรรยากาศ มาก่อนหมู่ เพื่อนๆ ยังไม่มาเลย มาก่อนเพิ่นจ้า แต่หมู่ก็มาแหน่อยู่ดอก เบิ่งบรรยากาศ มาอบรมก็บ่หลายคนดอกจ้า หมู่บ้านละสองคน สามคน สี่คน ไปจั่งซี้ล่ะ คนขยัน ปรียาคนขยันโชคดี <laughs> ได้มานำเพิ่น <laughs> อสม. ได้หลายได้มานำเพิ่น โชคดีคัก มาสองคนจ้า หมู่เพิ่นไปนั่งเทิงๆ แล้ว นั่งอยู่นี่ เบิ่งบรรยากาศ ขี่รถหยังมาติจ้า <laughs> รถพ่วง รถพ่วง บรรยากาศกะฟ้าแจ้งจ่างป่าง เบิ่ง แดดเด้อจ้า มื้อนี้แดด แดด เวลาตอนนี้บ่ 2 โมงเช้า 2 โมงครึ่ง 2 โมงครึ่ง รพ.สต. เพิ่นเฮ็ดแปนแปนสะอาดสะอาดจั่งซี้จ้ะ สะอาดสะอ้านดีบ่ ต้นไม้เพิ่นก็ตกแต่งอย่างสวยงามเลย อันนี้ต้นนั่น ต้นไฮหรือต้นไทรบ่ฮู้คือกันจ้า เพิ่นก็เฮ็ดงามงาม ต้นนี้ก็ลีลาวดี ตกแต่งอย่างสวยงามเลย สะอาดสะอ้าน เจริญหูเจริญตา เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เอาบรรยากาศ <laughs> หม่องเฮ็ดงาน หม่องประชุมมาให้ชม ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอให้คุณๆ ดังๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า